กล้องค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรกันเอ่ย
อ้าวทำไงอ่ะ
ว้าวไหนขอดูหน้ากล่องหน่อยสิคืออะไรอ่ะ อ๋อ ระบายสีเหรอคะลูก
ใช่แต่ไม่รู้เลยว่าทำยังไง
ระบายสี แต่บีบอันนี้ใช่ไหมแล้วมันก็จะเป็นผลแล้วก็เขี่ย แต่มันก็ออกไปหมดเลย
อ๋อ ไหนลองทำให้ดูหน่อยได้ไหมคะ เริ่มเลยค่ะ
เอาสีแดงรูปหัวใจอ๋อไม่ใช่รูปเหลือง
โอเค
สาธิตให้ดูหน่อยนะ สีเหลืองเหรอลูก
อาสีม่วง
โอเคไหนน้องเชอหันให้มาม่าดูหน่อย ว้าว
สีม่วงสีส้ม โอเคอ่ะ
แบบนี้เหรอ
อืม แม่ว่ามันเหมือนจะเลอะไปไหมลูกมันเยอะไป
ของขา
ใช่ไหม
แบบนี้เหรอแล้วมันก็ไปแบบนี้เหรอ
ไหนลองดูสิ เนี่ยมันจะติดเลยอะลูก
ทำแบบนี้
อ๋อ เธอรู้วิธีแล้ว ใครทำตามหนูคำใจทำตามนี้
อ้าวเหรอ
พวกเราผิดอ่ะ
ก็ทำ
อ่ะเอาใหม่
อะไรพวกเราผิดตามทุกคน ใครทำตามนี้
อ๋อรู้แล้ว
ไหนคะทำยังไง
เนี่ยเขาจะให้อันนี้มาใช่ไหม
ไหนคะ
แล้วเราก็ต้องวาดตาเพราะมันมีรอยให้อยู่แล้วเราก็เขียนลงไปแล้วเราก็ทิ้ง
อ๋อ
แค่นี้
ถูกต้อง
อืม
ถูกต้องนี่แต้ม สีฟ้าเอ้ยสีน้ำเงินฟ้าถูกไหม
ไหน โอเค สีไหนคะสีน้ำเงินค่ะ ฟ้าก็ได้น้ำเงินก็ได้ลูกคล้ายกันเลย ต่างกันนิดเดียว
เชอไม่ต้องเอาเยอะปัดออก นี่ใช้สีเมจิกดูว่ามันจะสวยไหม
อืม
ตัด
อันนี้ตกด้วย
น่าสวยสวย ลองทำให้ดูซิจะออกมาสวยขนาดไหน
ขอดูภาพก่อน
น้องแชมเปญทำภาพอะไรอะลูก เจ้าหญิงเหรอ
เจ้าหญิงอะไรนะ คน
มันก็ไม่ได้มาใช้เมจิกกัน
ผู้หญิงตัวดำๆอ่ะ
เออ
มาใช้เมจิกดีกว่า
นะ
ทำอะไรต่อคะอันนี้ อ๋อสีชมพู
นี่
แล้วจะมาหันฝั่งนี้ให้หมาม่าดูได้ไหมหันมาฝั่งเนี้ย
จะอยากได้อันนี้
ไม่ให้
แต่หัน
นี่จะวาดตามรูปเลยนะ
สีลง
โอเค
จะตามรูปตรงนี้เลยนะ
นี่วงกบเป็นสีเหลือง
มันไม่มีสีน้ำเงินเลยอ่ะ
นี่ไงชมพูตัวเองอยู่นี่
ไม่ การมันก็จะตามสี
อ๋อ
หยุดวางถูกที่ไหม ต้องวางที่ถูก
ครับบอกตามได้แต่ลองตาม
อ๋อ
ทำยังไง แอบรอยแซม
แอบลอกเหรอคะ
ห้ามลอกใช่ไหม
ดูนะคะ เดี๋ยวลองทำไป
ว้า
อุ้ย
วไม่
เร็วมาก ไม่ติดมือเลย
แห้งเลยเหรอคะ
แห้งเลย
โอ้
มันมีดาวบ้างเยอะ
ไม่รู้
รู้ไหมว่าก่อนนี้ชอบสีดำสักนิดเลย
แล้วทำไมต้องเชื่อใช้สีดำล่ะคะ
ก็มันก็จะตามสีอ๋อ้ก็จะ
โอ
สีผมก็จะมานี่สีแดงก็จะมา ตรงนี้
อืม
คนละฝั่งกัน
แม่ว่าวาดตาก่อนไหมน้องเชอ
มันก็มองไม่เห็นตาเลย
เราต้องวาดเองก่อนไง
อะไร
เห็นไหมถ้าดูใกล้ๆไม่ถ้าดูใกล้ๆมันก็จะเห็น
พี่แซมเนี่ย พี่แซม
อ๋อดูใกล้มันจะมีลองดู
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
โอเค
แล้วก็วาดสีส้ม
โอ้ยสวย
ด้านนี้จะใช้เป็นเมจิก
จะมีเลยเส้นดีกว่า จะได้สวยๆ
นี่โอ๊ะ เลอะมือ
โอ้อะไร เฮ้
นิดเดียวค่ะ
แต่ระวังล้างไม่ออกเลย
ล้างไม่ออกเลยเหรอล้างไม่ออกทำยังไงอะลูก ล้างสบู่
ก็เป็นเหมือนจริงเคยเอาปากกามาเขียนขาเธอ
ไม่หายเลยเหรอคะ
ไม่อันนั้นก็อาจจะปูกับหนักมาล้างแล้ว
ออกไหมคะ
โอ้
อ้าวเดี๋ยวก็ออกค่ะอย่างนั้น
เราไปต่อดีกว่า
ดูสิ
มัดผมทรงใหม่
มาทำทรงเดิม
ส่งอะไรคะของเธอ
หัดเมียปุ่น
มันยังกินกองซื้อนอกกองแกงมันยังแบบนั่ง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 ในชีวิตเธอ
ใครสอนมันเนี่ยพี่แซม
ไม่ได้เชิง
ไหนพี่แชมได้แค่ไหนดูสิ ได้นิดนึงแล้วเหรอ
ทำไงดีไม่มีสี
ชมพูหรือม่วงอ่ะ
เพอเพอ
แต่ต่างกันละชมพู
อ้าวแล้วถามแม่ทำไมเนี่ย
เก็บให้ถึงที่ด้วย
ตรี โกตริงโก อุ้ย
อุ๊ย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 
แต่จะค่อยเอาสีม่วงกัน
สี
มาไปเห็นบ้านอีกนะ ว่าจะตลกเกินไปใช่ไหม
สีทั้งหมดในนี้คือ
จะตลกอะไรขนาดนี้เนี่ย
สีทั้งหมดในนี้คือสีเหลืองแสงนี่ขนาดสีเขียวอันนี้สีเหลืองสีส้ม
อ๋อ เรื่องแต่งหมดเลยเหรอคะ
ใช่
ชมพูล่ะ
เหลืองเหลืองเป็นบางอัน
ตามล่ะ
ไม่เหลืองหรอก
แต่ก็ระบายตามลงไปนะ
อันนี้ต้องใช้สีเหลืองแต่ไม่มีสี
หาพี่แซม เราไปต่อพี่สมพี่แซมหรอก เอ๊แซม
คิว
อยู่ไกลๆกันหน่อยก็ได้ค่ะ
ขยับไป
แต่แอบดูพี่แซม
จะไม่ชนกันลูก
เธอขยับไป
คนละรูปกันนี่
แต่เธออยากได้รูปเหมือนพี่แซมไหม
ก็รูปอันแรก F O V
อันนี้เหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
นี่ไง อันข้างหลังสุด
อ๋อ อ๋อพี่แซมยายา
นี่ไง
พี่แซม
มือวาง
เราดูผลงานนะคะ
ใส่หลอดดูผลงาน
ว่าใครจะขี้เหร่ที่สุด
เชิญ
เชิญนั้นแน่
พี่แซมแน่เลยงานแบบพิเศษถ้า พกท่ากัน ก็สวยท่ากัน
โอเค
สวยกว่าอยู่แล้วดูสี
สวยกว่าอยู่แล้ว
ไม่ให้ยืมสีแล้ว
ไม่เอาใจ
แบ่งกันค่ะแบ่งกัน
งั้นเชื่อไปเลยนะเอาไปเลย
ถ้าไม่แบ่งนี่ยึดหมดเลยนะพี่แชมป์
นะ
ให้เชอบอกเองว่าเชอจะเอาไปเลย
น้องบอก
ไม่ให้เอาไปเลยให้ยืมอย่างเดียว
เมื่อวานก็ทะเลาะกันเรื่องเมจิกสีดำอันนี้นี่แหละ
อืม ต้องแบ่งปัน
เพราะเสื้ออยากเล่นอันนี้
ตัดแล้ว
เชอไม่ได้บอกอยากเล่นเชอจะเอาอยู่
อะไรนะคะ
อยู่ที่หนังสือ ผลงานสวยไม่สวยอยู่ที่หนังสือนะ
ผลงานสวยไม่สวยอยู่ที่น้องเชอ แม่ว่าไม่สวยซะทั้งมั้ง
สวย สวยสีตำชมพูม่วง
ไหนพี่เป็นถึงไหนแล้วลูก
พี่เป็ดจะเสร็จแล้ว
มีของด้วยโอ้ยแซมไวจัง
เจ้ามัวแต่พูดอย่างเดียวไม่ยอมทำงาน
มัวแต่โม้
ยังไม่มี
ผัก ยุงนะลูก ไหนพี่แชมป์ขอดูหน่อยค่ะสวยถึงไหนแล้ว
นี่
ไหนดูสิ
นี่หู
อ๋อ
อันนี้
นี่
น้อง
คือ
แหละ
เชอ
สีต่อ
ดูสิโอ้โหสวยที่สุดอ่ะ
น้องเจ้าหรือไม่ทำสวยกว่า
พี่แชมป์
เด้อ
เห็นไหม ลูก แม่ไม่เข้าข้างแม่ เธอ
แม่มาดูตอนเสร็จไป
ขอยืมหน่อย
โอเคเราดูตอนเสร็จทีเดียวเลยค่ะ
สีดำ เต็บเต็บเต็บ คิ้ว
เราไปสองตา
โอ
อย่าบอกนะว่าพรุ่งนี้ไม่ได้ไปโรงเรียน
้ ทำไมไม่ไปโรงเรียนนะคะคุณแม่ วันอะไรคะ
วันหยุด
ทำไมถึงต้องหยุดอะคะ
วันมาฆบูชาเวียนเทียน
วันตะคะบูชาวันเวียนเทียน
ไปเวียนเทียนไหมล่ะคะ
ไป
ถ้าไปเวียนเทียนไม่ไปพับกิ้งไงไหมไปเวียนเทียนเอา
ไม่เอาจะไป
มันไปได้ที่เดียวไงลูก
สองที่ ไม่สอนหรอกเราไปต่อเถอะ
ไม่สนเลยเหรอสนแม่หน่อยสิ
ก็ค่อยบอกจะละไป ขอพี่ใส่ม่วง ปกติคิวเป็นสีอะไรอ่ะ
ครีมอะไรลูก
ตาล
คิวอ๋อน้ำตา
คิ้วสีน้ำตาลหรือดำก็ได้ค่ะคิ้ว
ตุ้ยผีมาแล้ว
นายผีอะไม่เห็นมี
นี่
เสร็จยังเนี่ย
ยังดูตัวก่อน
สวยอยู่ ตรงนี้กำลังเขียนคิ้วอยู่นะคะ
แล้วก็สีฟ้าแล้วก็สีชมพู อ้าวสีชมพู
นี่
ไหนดูสิ
ไม่อันนี้เจอกำลังทำคิ้วอยู่
อ๋อกำลังคิ้วอยู่โอเคโอเค
อย่าว่าไม่สวยนะพี่เป็นลูกแม่นะ
แม่สีไม่สวย
สวยสวยที่สุดแหละ
สีชมพูสีไม่สวยเลย
แต่หรอมันไม่สว่างเหรอลูกหรือมันมืดไป
ไม่สว่าง เลยเข้ม สีมันจะสว่างตามตรงนี้เลย มาดูอันนี้ว่าจะสว่างกว่า
เธอต้องตั้งใจตามแต่โอ้
โหอันนี้ม่วงเลย
นี่ไงมาถึงนี่แหละ
ไหนดูซิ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 
If a world is out
ไม่เห็นนั่งดีๆสิลูก อ๋อเขียนคิ้วเขียนตาได้แล้วโอเค สวยแหละ
ตายังไม่ได้เขียน
เขียนอะไรไว้อะคะ
คิ้ว
อ๋อคิ้วโอเคคิ้วก็คิ้ว
เอกับคิ้วสองอัน
If a world is out, you really, really hard to you. If a world is, if a world, if a world is out, you really, really hard
วันไหนน้องแชมเปญเข้าค่ายนะ
to you.
สุกกับ1 ทุ่ม
ไหนคะเสร็จแล้วยังคะ
เสร็จแล้ว
ขอดูผลงานหน่อยค่ะ ไหนของพี่แคม
นี่ให้ทายว่าเหมือนดูอันนี้ก่อนนะว่าเหมือนกันไหมแต่ไม่มีสีเนื้อ
ไหนคะ
ใช้เมจิกแล้วก็
โอ้
ระวังแม่ก็ให้หายอันไหน
สวยค่ะขอดูใกล้ๆหน่อยค่ะอย่ามา
มันก็ให้หายอันไหน
โอเค ระบายได้สวยมากค่ะ
กับอันนี้เหมือนกันเป๊ะ
โอเค
แม่ระวังจะให้หายอันไหนเรียกเธอไปอันไหน
ลืมระบายจมูกปล่อย
โอเคน้องเชิญจะโชว์ไหมคะ
อันไหน
โชว์ก่อนค่ะเดี๋ยวค่อยทายค่ะมา
อันไหน แม่ตักทายอันไหน
วันไหนเหรอ
แม่ตักต้องทายค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเชิญอธิบายหน่อยเข้ามาใกล้ๆหมาม่าหน่อยค่ะ ไหนดูสิ
นี่ นึกว่าจะตามรูปมีฮันแหละให้แม่
มา อ๋อนี่นะคะน้องเชิญระบายตามรูป สวยที่สุด
แค่ไหมไม่ได้นะ เสียใจด้วย
อ่ะพี่เป็นคะ
ให้แม่ไป
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วเล่น
โอเคค่ะบ๊ายบายกล้องก่อนค่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายปุย
บิบุย ฮะ
พูดสิ
จำไม่ได้ ฝาก
ติดตามน้องเซอร์เป็นน้องแชมเปญด้วยนะคะ
ตามน้องแชมเปญน้องแชมเปญด้วยนะ จ๊ะ จุ๊บ